ดีค่ะ สวัสดีวันนี้วันอังคารนะคะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะ วันนี้วันอังคารนะคะ เจอที่เจอกับป้านาที่ตลาดไทยโซนคลองถมค่ะ อันนี้ยังร้อนอยู่เลยนะคะ ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมงนะคะ อากาศร้อนนะคะป้านาก็จัดแบบนิดหน่อยนะคะ เริ่มมาของลงนะคะ แต่ยังไม่จัดร้านเต็มรูปแบบค่ะ เอาเอาของมาลงทำงาน เอาของมาลงทำงาน เอาเอาแบงค์มาใส่ซอง เลือก ลายเซ็นใครนะที่หายากอะ่ะ
ไม่ใช่บรรหาร
ไอ้บรรหารไม่ใช่อีกอันนึงอ่ะ
วีรพงษ์
วีรพงษ์กับ กับอะไรนะ วีรพงษ์กับชวลิตป่ะ
ไม่รู้
คู่ต้องคู่กันวีรพงษ์มีเยอะแต่คู่กับคนอื่น ต้องคู่ชวลิต
จำไม่ได้
เออนั่นแหละจำไม่ได้มีมีให้เลือกเยอะเนาะพูดถึงแยกเยอะนะธนบัตรเนาะสะสมอะเหรียญมันจบได้เหรียญเดียวไงธนบัตรมันเยอะมันมันมีให้แยกให้เล่นเยอะเกิน สะสมไม่ไหวเราทุนน้อย อันนี้เหรียญเงินเหรอ
กินข้าว ไม่มี
ไม่มีนาฬิกามีแต่นาฬิโมง คนเดินหานาฬิกา โหเหรียญเงินเยอะแยะเลย เหรียญอันนี้เอ่อ รัชกาลที่เท่าไหร่
ที่เจ็ด
เหรียญสลึง รอเจ็ดสลึงกับ
ห้าสิบตังค์
ห้าสิบหรือสองหลึง
ห้าสิบสตังค์
เออรอเจ็ดนี่เป็นเป็นห้าสิบสตังค์แล้วเหรอ
อืม
แต่แต่รอห้ายังเป็นสองหลึงอยู่ใช่ป่ะ
อ่ะ
แล้ว รอรอเจ็ดรอหกเป็นเป็นสองสลึงหรือว่าเป็นห้าสิบตังค์
สองสลึง
รอ รออันนี้รออะไร
ร้อยเจ็ดเป็นห้าสิบสตังค์
รอเจ็ดเป็นห้าสิบสตังค์เนี่ยค่ะห้าสิบสตังค์รอเจ็ดถ้าเป็นรอหกยังเป็นสองสลึงอยู่หน่วยเรียกกันนะคะหน่วยเรียก อันนี้ หนึ่งสลึงหนึ่งสลึงหรือยี่สิบห้าตังค์ยี่สิบห้าตังค์ ยี่สิบห้า
ก็หนึ่ง หนึ่งสลึงแหละยี่สิบห้าตังค์
ไม่ใช่เขาเขาเขียนนะเขาเขียนมองไม่เห็นเขียนหนึ่งหนึ่งสลึงหรือเขียนยี่สิบห้าตังค์
ยี่สิบห้าสอตอ
ยี่สิบห้าสตรอเจ็ดนะคะเป็นยี่สิบห้าสตังค์แล้วนะคะไม่ใช่เป็นหนึ่งสลึงนะคะถ้าเป็นรอหกยังเป็นหนึ่งสลึง เอ๊ะเมื่อกี้ฉันเอาไว้ไหนวะที่หนึ่งสลึงอะใช่ป่ะรอรอรอสี่หรือรอห้านั่นน่ะหนึ่งสลึงอะสลึงหนึ่งอะ
รอห้า
สลึงหนึ่งรอห้าไม่รู้อยู่
รอห้ากับเฟือง
เฟืองกับสลึงหนึ่ง
ยังไงไม่รู้
อยู่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะลองดูสิอ่าไม่เจอ สลึงหนึ่งรอห้า สลึงหนึ่งรอห้า
ไม่เจอครับ
หาไม่เจอครับ เขาบอกเขาหาไม่เจอครับ เขาไม่หาครับ อุ้ยเก้าสามเยอะแยะเลย เปิดที่ไหนดิ
ฮะ
เปิดเออเปิดได้แล้ว เก้าสามยี่สิบห้าห้าสิบสตางค์ ลองหาดูสิเนี่ยมีตัวหนาบ้างไหมเนี่ยสองสี่เก้าสามเนี่ย
อะไร
ว่าจะหาสลึงหนึ่งให้ดูไงสลึงหนึ่ง สลึงหนึ่ง อ๋อเจอแล้วนี่ อยู่นี่ เหรียญรออะไรนะรอห้าเหรอ
รอห้า
เจอแล้วอยู่นี่รอห้าสลึงหนึ่ง
หนึ่งสลึง
หนึ่งสลึงเหรออ่ะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะรอห้าหนึ่งสลึงรอห้ายังเป็นหนึ่งสลึงอยู่นะคะเราเมื่อกี้รอเจ็ดรอเจ็ดนี่เป็นยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ รอหก
รอหกก็ยังเป็นหนึ่งสลึง
รอหกก็ยังเป็นหนึ่งสลึง มีอยู่นะรอหกฉันมีอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่เหรียญรอหกอ่ะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ นี่ค่ะรอหก อ่ะดูอันนี้ง่ายๆ มองไม่เห็น รอหก ว้าวเขาเปิดเพลงแล้วไลฟ์ต่อไม่ได้แล้วว่าจะเดินซะหน่อย เขาเปิดเพลงแล้ว ที่ตลาดไทโซนคลองถมนะคะวันวันอังคารนะคะวันนี้วันอังคารค่ะเจอกับป้านาถที่นี่นะคะเนี่ยค่ะป้านาถอยู่ร้านเดิมเลยนะคะที่เดิมวันวันพฤหัสเลยค่ะเสาไฟที่สิบเอ็ด สิบสองนะคะตรงนี้เลยนะคะสงสัยคลิปนี้คงจบแค่นี้เลยค่ะเขาเปิดเพลงแล้วเฮ้ยเพลงเงียบละเดินได้ต่อได้ เขาเพลงอุ้ยเพลงดังอีกแล้ว เพลงดังใส่ต้องลงไลฟ์แล้วค่ะ ค่ะนะคะ วันอังคารนะคะมาเจอกับป้านาถได้นะคะที่นี่นะคะตลาดไทโซนคลองถมนะคะทุกวันอังคารและพฤหัสนะคะค่ะวันนี้วันอังคารค่ะอันนี้ร้านป้านาถนะคะร้านร้านป้านาถอยู่หน้าเสาไฟที่ให้ดูเมื่อกี้เลยนะคะท่านใดจะมาตลาดไทยมาหาป้านาถได้ที่นี่นะคะหน้าเสาไฟที่สิบเอ็ด สิบสองนะคะสำหรับคลิปนี้เสียงเพลงดังค่ะขอจบไว้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ